แอดที่สองแม่ทัพภาคที่สองนะคะโพสต์ข้อความหัวข้อ Smart Soldier Update การทูตการทหาร บวกการทูตไม่มีใครนำใครเพราะเรากำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยกันคือการทหารและการทูตนั้นไปด้วยกันนะคะเราก้าวไปด้วยกันการทูตคือชุดสูทการทหารคือชุดเกราะ สองพลังเดียวกันเพื่อปกป้องประเทศคุณศรีหศักดิ์บอกกับอัลจาซีราว่าประเทศไทยไม่ใช่ผู้เริ่มต้นกัมพูชาเปิดฉากก่อนและกัมพูชาไม่เคยปฏิบัติตามที่ได้ลงนามกันเอาไว้เมื่อเดือนตุลากลไกทางการทูตทำงานได้หากสถานการณ์เปิดพื้นที่ทางการทูตต้องขอโทษตอนนี้เราไม่มีพื้นที่ทางการทูตแบบนั้นแล้ว
อืม
คำกล่าวนี้ไม่ใช่แค่เหตุผลแต่มันคือความจริงในสนามรบทหารไทยกำลังเผชิญทุกชั่วโมงการเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของกำลังพลหลายครั้งแม้เราจะลงนามถ้อยแถลงร่วมกันแต่หลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาไม่รักษาคำมั่นอันนี้พวกส้มฟังไว้นะ เมื่อพื้นที่ทางการทูตถูกปิด มันถูกปิดไปแล้วช่อ การทหารต้องยืนเป็นแนวหน้าช่อ รัฐมนตรีต่างประเทศชี้ว่าไทยอดทนอดกลั้นอย่างที่สุดแล้วช่อ ท่าทีกัมพูชาคือยั่วยุและใช้อาวุธโจมตีจนเกิดสถานการณ์ที่เห็นในปัจจุบันและวันนี้นะช่อ เมื่อผู้ประกาศข่าวถามถึงกรณีปราสาทพระวิหารรัฐมนตรีไทยตอบตรงไปตรงมาว่าไทยเคารพคำตัดสินศาลโลกแต่ไม่ใช่โบราณสถานทุกแห่งที่อยู่ในดินแดนกัมพูชาและอารยธรรมเขมรไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของกัมพูชาไทยเปิดประตูทางการทูตเสมอนับตั้งแต่ก้าวแรก ไทยพร้อมเจรจาพร้อมใช้กลไกทางการทูตถ้อยแถลงร่วมกันมีสหรัฐและมาเลเซียเป็นสักขีพยานแต่กัมพูชาไม่ทำตามแม้กัมพูชาบอกว่าพร้อมจะทำแต่ไม่ทำเลยไทยไม่ได้ก้าวร้าวเราเชื่อในพลังการทูตประเทศไทยเป็นชาติเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเอกราชได้ด้วยการทูตวันนี้ไทยยึดมั่นในแนวทางนั้นแต่ในขณะเดียวกันทหารไทยต้องปกป้องแผ่นดินทุกลมหายใจและเมื่อการทูตไร้พื้นที่การทหารต้องยืนเป็นโล่กำบังให้ประชาชนเข้าใจไหมช่อ
รู้ยัง นมน้อย
การทูตคือชุดสูทการทหารคือชุดเกราะทั้งสองคือพลังเดียวกันเพื่อปกป้องประเทศประเทศไทยเดินด้วยสองขาทหารและนักการทูตไม่มีใครนำใครเพราะภารกิจเดียวของเราคือปกป้องอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนผลประโยชน์ของชาติและความสงบสุขของประชาชนคุณทักษิณชินวัตรอ่านข่าวนี้ในคุกแล้วหรือยัง
เออ
อ่านข่าวนี้ในคุกแล้วหรือยัง ถ้าอ่านแล้วเนี่ยสำนึกแล้วหรือยังสำเนียกแล้วหรือยังเข้าใจแล้วหรือยัง
อืม มาลิศเสงี่ยมพงษ์ด้วยนะ มาลิศ เมื่ออ่านแล้วแล้วก็กรุณาอยู่เฉยๆไม่ต้องออกมาแนะนำอะไรคุณศรีหศักดิ์เขาอีกแล้วนะ
ออกมาแนะนำอีกทีนี่ด่ารวยปืนกลเลยนะเออนี่ยังไว้ชีวิตนะอืม
เออนะ เออ